In der Wacker zwei acht eins kann eine Fläche von dreißig Fußballfeldern fünf Meter lang werden. Und ihre bahnbrechenden Entwicklungen. Alle Autohersteller in den nächsten Jahrzehnten immer bessere, selbstfahrende Mobilitätsnetzwerke, inspiriert von der Natur. Sie geben die grünen Hände oder Maultiere aus, erobern waldweise ihre Konstruktionen selbst das
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูใส้กรอกขาวเยอรมันกันจ้ะ มาแนะนำใส้กรอกขาวเยอรมันจ้ะบัดนี้ ใส้กรอกขาวเยอรมันมาจากทางภาคใต้เยอรมันจ้ะ เนาะอาหารของคนทางภาคใต้จ้ะ แต่ว่าฝั่งทางเราก็มีขาย <laughs> เนาะ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีเป็นยี่ห้อจ้ะในในถุงหรือไม่ก็อยู่ในขวดแก้วเนาะ เอิ่ม เรา เออเราที่ตลาดก็จะมีแบบนี้จ้ะเราจะสั่งได้ว่า เออจะเอากี่กี่กี่อันเนาะมันจะเป็น ติดติดกันมาหลายจ้ะเนาะเป็นพวงพวงเราก็ตัด นี่ตัดให้ถ้าถ้าเขาซื้อสองอันแล้วเขาก็ตัดให้สองอันเนาะ จ้ะ แล้วแต่ใครจะซื้อมากซื้อน้อยตลาดจ้ะเนาะ วิธีทำไม่ยากจ้ะ เราซื้อมาเสร็จแล้วเราก็ ต้มน้ำเนาะ ต้มน้ำพออุ่นจ้ะไม่ต้องถึงเดือดจ้ะแล้วก็เอาไป ไปพักไว้สัก ใส่ไปในหม้อจ้ะ แล้วเราก็พักไว้สักห้านาทีจ้ะ เนาะ จ้ะ เราไม่ต้องให้น้ำเดือดจ้ะน้ำอุ่นๆขนาดนี้เราก็พอเนาะ เราก็ปิดไฟจ้ะ นี่น้ำอุ่นๆจ้ะ น้ำร้อนเนาะไม่ถึงกับเดือดไม่ถึงกับเดือดจ้ะ เราก็พักไว้สักห้านาทีถึงสิบนาทีเนาะ ปิดไฟเนาะ ปิดไฟเลยจ้ะ เนาะ เดี๋ยวเราพักไว้สักสิบนาที สิบนาทีไปเนาะจะได้อุ่นๆเนาะห้านาทีมัน จะหน่อยไปเพราะว่าฉันชอบร้อนๆหน่อยถ้าเราเอาไฟร้อน ต้มเดือดจ้ะมันจะแตกเนาะถ้าต้มเดือดน่ะจะแตกจ้ะจะไม่สวยเนาะ จ้ะ จากที่เรา ลวกเอาไว้ ห้านาทีสิบนาทีฉันสิบนาทีแล้วนี่ นะฉันมัวแต่ไปทำอย่างอื่นสิบห้านาทีแล้วอะ <laughs> เนาะ แล้วก็เอาออกมาจ้ะ ออกจากน้ำอุ่นมาน้ำร้อนมาเราก็มาผ่าออก จ้ะ
Gestern oder vorgestern haben wir Fernsehen
ผ่า ผ่าแบบนี้เนาะแล้วเราก็ ลอกจ้ะ
Elon Musk,
แล้วก็ลอก เอา
der Besitzer von Tesla und
ตรงนี้ออก เขาเรียกอะไรมัน
der ist jetzt der reichste Mann der Welt.
<laughs> เนี่ย นี่จ้ะ นะ
Die Aktien von Tesla sind jetzt wohl so gestiegen.
Ach, das war aus der Lindtaktion. dreitausend, viertausend, fünftausend Euro, ne?
Ne, mehr.
Hm.
นี่จ้ะ
Ich glaube, war bei siebenundachtzigtausend oder so.
นะ แล้วก็ แล้วก็
Dafür, wenn man jedes Jahr auf deren Konferenz da geht, diese jährliche da,
สองคนเขาคุยกันดังนะพี่น้อง
fünf Kilo Schokolade
สองสองคนพ่อลูกเขา เป็นงี้แหละจ้ะเขาชอบคุยกันดังๆพ่อหูไม่ค่อยดี
im Wert von dreihundert Euro.
เสร็จแล้วเราก็มา
Über mehrere Jahre.
มากินกับ
Haben sie nicht geklappt, das ist eigentlich Leute.
เอ่อ ซอสซอสหวานจ้ะเขาเรียกว่าซอส ซอส มัสตาร์ดหวานจ้ะเนาะ ซอสมัสตาร์ดหวานจ้ะนี่ มันมีหลายยี่ห้อจ้ะไปซื้อมา ไว้ กินได้เลยจะใส่ในตู้เย็นไว้เนาะถ้าเราไม่ซื้อแบบนี้มาบางทีเราไปร้านนี้มาเขาจะมีใส่ เอ่อ
Von Google gelesen.
ใส่ถุงแบบว่าเขาเรียกไม่ใช่ถุงแต่เขาเรียกอะไรกระป๋องหน่อยๆเนาะไว้ให้จ้ะสำหรับคนที่ไม่ไม่ชอบซื้อเป็นขวดมาไว้เนาะเพราะว่าบางคนซื้อมาไว้นานแล้วไม่ได้กินเนาะมันหมดอายุนานๆเขาจะกินที่นะเนาะ จ้ะ
Aber alle Halbkriegen läuft doch schon Sequenz im Fernsehen, ne?
ก็ แล้วก็ กิน
Halbkriegen oder so.
กับกินกับขนมปังก่อนจ้ะนี่เนาะ ขนมปังก่อนจ้ะ จ้ะ นี่ลองไปหามาชิมจ้ะพี่น้อง เนาะแนะนำกันจ้ะมาอยู่เยอรมันเนาะ จะได้รู้จักอาหารเขาจ้ะลองชิมได้จ้ะถ้าไม่ลอง ไม่ลองไม่ไม่รู้เนาะว่ามันอร่อยไม่อร่อยแล้วก็ลองก็ชิมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกินอีกเนาะ จ้ะ ฉันนี่ชิมทุกอย่างลองทุกอย่างนะจ๊ะอันไหนไม่อร่อยฉันก็ไม่กิน <laughs> ก็เลิกอันไหนเองไม่ชอบนะเนาะเองไม่ชอบเองก็ไม่ต้องกินจ้ะเนาะ
Trump schon wieder gesagt hat,
จ้ะ โอเคจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
was die Leute alles gemacht haben, war schlecht.
จ้ะไปหามาชิมกันจ้ะ ขอบคุณจ้า
Aber gestorben, schieß ihn tot.
สวัสดีจ้า
Und am Ende sagt er, unser Kampf ist noch nicht zu Ende.
Guten Appetit.
Erste war der